แม้บ้านเมืองไม่สงบ แต่พม่าก็ยังเกาะติดกระแสหลานม่า แม้จะมีแต่ซับอังกฤษบรรยายไทย แถมเวลาฉายไม่เป็นใจก็บ่ยั่น ในขณะที่เน็ตไอดอลชาวพม่าทำคลิป Before After หนังหลานม่าทำคนพม่าชักชวนไปร้องไห้ในโรงหนังกันเถอะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ เราปฏิเสธไม่ได้ว่ากระแสหลานม่าในประเทศต่างๆ ย่านอาเซียนเนี่ยยังแรงดีไม่มีตก แต่ว่ายังมีอีกประเทศหนึ่งนะครับที่เรานึกไม่ถึงว่าเขาจะนำหนังหลานม่าไปฉายด้วย ทั้งๆที่ตอนนี้ประเทศยังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าไม่สงบ นั่นก็คือประเทศเมียนมาหรือว่าพม่านะครับ แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าหลานม่าที่ไปฉายที่พม่า จะมีแต่เสียงไทยในฟิล์มและซับอังกฤษเท่านั้น แต่ว่าไม่มีพากย์ภาษาพม่าหรือว่าซับพม่า ซึ่งเรื่องนี้ก็มีเสียงบ่นจากชาวพม่าพอสมควร แล้วก็จากที่ผมเข้าไปไล่อ่านนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีการประท้วงอะไรสักอย่างจากสมาคมภาพยนตร์พม่าสำหรับปัญหาตรงนี้นะครับ ในส่วนของโรงฉายหนังนี่ก็ต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัด แล้วก็เวลาฉายก็ไม่เป็นใจด้วยนะครับ เพราะว่ากว่าหนังจะฉายจบนี่ก็มืดค่ำแล้ว และยิ่งที่พม่าตอนนี้ที่ยังอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติ แล้วก็มีเคอร์ฟิวด้วย จึงทำให้ในเรื่องของเวลาฉายก็มีเสียงบ่นจากแฟนภาพยนตร์ของทางชาวพม่าพอสมควร และในส่วนของโลก TikTok นะครับ ก็มีเน็ตไอดอลชาวพม่าทำคลิป Before After ตอนเข้าไปดูหลานม่าในโรงภาพยนตร์ ซึ่งก็ทำให้ชาวพม่านะครับ เข้ามาแชร์มุมมองถึงความดีงามของหนังไทยเราด้วย อย่างเช่นชาวพม่าคนแรกที่กล่าวถึงฉากในหนังเรื่องหลานม่าว่า ก๊อกก๊อก มาถึงบ้านที่เอ็มซื้อให้มาแล้วนะ ฉากนี้เล่นเอาฉันน้ำตาแตกเลย ตอนแรกฉันคิดว่าหลานม่าคงไม่เท่าไหร่ สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องร้องไห้ออกมา แต่ว่าคนข้างหลังฉันร้องไห้หนักมาก และจากตรงนี้ก็มีคนเสริมว่า ฉันเองก็ไปดูหลานม่ามาแล้ว ตอนนี้ก็ยังคงร้องไห้อยู่เลย แต่ว่าจากมุมมองตรงนี้ก็มีชาวพม่าคนต่อมานะครับ กล่าวในเรื่องของโรงหนังว่า ฉันนี่แหละที่ร้องไห้หนักกว่า เพราะว่าบางเมืองในพม่าไม่มีโรงภาพยนตร์แล้ว และจากเมนนี้เองนะครับ ก็มีคนกล่าวเสริมเพิ่มเติมว่า ใช่ โรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่บางแห่ง มันได้ปิดไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ คนนี้ก็มาตั้งคำถามถึงเน็ตไอดอลว่า เฮ้ย ที่พวกคุณไปดูเนี่ย ไปดูที่ไหนกันเหรอ คงไม่ใช่ที่เมียนมาใช่ไหม สำหรับคำถามตรงนี้เข้าใจว่าเน็ตไอดอลน่าจะไปดูที่เมียนมานะครับ แต่ว่าก็ยังมีอีกคนนะครับมาแชร์ว่าสำหรับฉันแล้วไปดูที่ไทยแลนด์ คนต่อมาเลยนะครับ คนนี้แชร์ว่าโชคดีจริงๆที่คุณยังได้ดูหนัง ว่าแต่ว่าคุณเข้าใจภาษาไทยไหม และช่วยบอกชื่อหนังหน่อยสิ ฉันเองก็อยากดูมันเหมือนกัน และจากคำถามนี้ก็มีคนตอบว่า How to make million before grandma die คุณสามารถดูได้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็บรรยายความรู้สึกว่า ฉันเองเนี่ยยังร้องไห้เลย แต่ว่านะบิลกิ้นคุณหล่อมาก ส่วนชาวพม่าคนต่อมาคนนี้ก็เข้ามาบรรยายความรู้สึกหลังจากที่ดูหนังไปแล้วนะครับ บอกว่าตอนดูหลานม่าฉันไม่ได้ร้องไห้เลย เพราะว่าฉันไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ ก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่าหนังหลานม่าในพม่าเนี่ยมีแต่เสียงในฟิล์มที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ซับอังกฤษเท่านั้นนะครับ ก็เลยทำให้คนที่ดูเนี่ยอาจจะมีปัญหาพอสมควร มาที่มุมมองต่อมานะครับคนนี้ก็เข้ามากล่าวว่าส่วนฉันร้องไห้หนักมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นซับภาษาอังกฤษก็ตาม นี่คือผลงานภาพยนตร์ชิ้นเอกของพี่บิลกิน มันกำลังเป็นกระแสที่จะทำให้ทุกคนต้องร้องไห้ ถ้าหากว่าคุณไม่เชื่อให้เข้าไปพิสูจน์ด้วยตนเองได้เลย ต่อมานะครับคนนี้ก็แชร์เรื่องราวของตัวเองว่า ตอนเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ฉันดูแย่มากๆ เพราะว่าหนังทำให้ฉันร้องไห้ ต่อมาครับถามว่าหนังเรื่องนี้เข้าฉายในเมียนมาแล้วใช่หรือไม่ มาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็มาตั้งคำถามว่าที่เมียนมาเนี่ยเราสามารถไปดูที่โรงหนังอะไรได้บ้างคะ และมีซับพม่าใช่ไหม และจากคำถามนี้ก็มีคนตอบว่ามินกลาซินิมามีแต่ซับภาษาอังกฤษเท่านั้น มาที่มุมมองต่อมานะครับ ยิ่งหนังใกล้จบฉันก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้น 11 เต็ม 10 ถ้าหากว่ามีคะแนนมากกว่านี้ ฉันก็จะให้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามาบ่นเรื่องของซับภาษาอังกฤษว่า ฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เวรเอ้ย หนังฉายที่พม่าแต่ไม่มีซับพม่า มีแต่ซับอังกฤษ ฉันอยากจะร้องไห้ มันจะสะดวกกว่านี้ถ้าหากว่ามีซับไตเติลเป็นภาษาพม่า ดูเหมือนว่าช่วงนี้หนังต่างประเทศจะไม่มีซับพม่าเลย มาที่มุมมองต่อมาเลยนะครับ คนนี้ก็เข้ามาให้คำแนะนำว่า เวลาฉายเนี่ยมีน้อย ถ้าหากว่าไม่ดูเรื่องนี้คุณจะเสียใจ มันเป็นหนังที่วัยรุ่นควรดูอย่างยิ่ง เนื้อเรื่องเป็นธรรมชาติ ดูได้สบายๆ มันเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก และที่สำคัญให้เอาทิชชู่มาด้วย มาที่มุมมองต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามาวิเคราะห์หนังว่า ผมดูมาแล้วเนื้อเรื่องแม้ไม่มีช่วงตื่นเต้น แต่หนังเรียบง่าย ดูได้ไม่มีเบื่อ เอาทิชชู่มาด้วยนะ ฉันร้องไห้จนทิชชู่หมดเลย มาที่ความคิดเห็นต่อมาครับ คนนี้ก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าหนังแบบนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเข้าใจชีวิตมากขึ้น ในขณะที่หนังพม่าเนี่ยสร้างออกมาเพื่อทำลายสมองของคนดู ในขณะที่ชาวพม่าคนต่อมาก็เข้ามาบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองนะครับ โดยที่คนนี้ก็กล่าวว่าถ้าหากว่าเป็นฉันคงไม่กล้าไปดูหลานม่า เพราะว่าตั้งแต่เด็กฉันก็อยู่กับปู่ย่าตายายมาตลอด ยายของฉันเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง และถ้าหากว่าฉันดูหนังเรื่องนี้ มันก็คงเจ็บยิ่งกว่าเจ็บ มาที่ความคิดเห็นต่อมาครับ เหมือนกันเลย ยายของฉันก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเช่นกัน ฉันเติบโตขึ้นมาจากการเลี้ยงดูของคุณยาย ดังนั้นฉันคงหลีกเลี่ยงที่จะดูหนังเรื่องนี้ ต่อมาเลยครับกล่าวว่าแน่นอนฉันรู้ว่าการคิดถึงเนี่ยมันน่าเศร้าแค่ไหน ฉันคิดถึงพ่อและยายของฉันเกือบทุกวัน ฉันคงไม่กล้าเข้าไปดูหนังเรื่องนี้แน่ๆ ความคิดถึงมันเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุด ต่อมาครับบรรยายความรู้สึกว่าตอนเด็กๆฉันอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายของฉัน ตอนนี้ฉันก็ยังคงคิดถึงท่านอยู่ ฉันไม่กล้าที่จะดูหลานม่า เพราะว่าตอนนี้ฉันยังนึกถึงเรื่องราวในอดีต มาที่ความคิดเห็นต่อมาครับ ส่วนฉันอยากจะดูหนังเรื่องนี้ในพม่าจริงๆ คุณยายทวดของฉันตอนนี้อายุ 98 ปี และตอนนี้ท่านก็จำฉันไม่ได้แล้ว ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ ฉันยังไม่ได้ดูเลย แต่ฉันแน่ใจว่าตัวเองต้องร้องไห้ เพราะว่าคิดถึงยายของฉัน เพราะฉันเห็นเธอเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาฉัน ไม่คิดว่าฉันจะทนดูหนังเรื่องนี้ได้ ต่อมาครับกล่าวเสริมว่าฉันไม่กล้าไปดู เพราะว่ายายของฉันเพิ่งเสียชีวิตเมื่อเร็วๆนี้ มาที่มุมมองต่อมานะครับ เหมือนกันเลย ฉันร้องไห้หนักมาก ขนาดดูแค่ตัวอย่างเท่านั้น ต่อมาก็เข้ามากล่าวแบบติดตลกว่า นี่คือภาพยนตร์ที่สร้างมาเพื่อทดสอบการแต่งหน้าแบบกันน้ำของคุณ มาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็แชร์ความรู้สึกของตัวเองว่า แต่ฉันไม่คิดว่าฉันจะร้องไห้นะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณยายกับหลานชายอย่างฉัน มันเป็นอย่างไร มาที่ความคิดเห็นสุดท้ายเลยนะครับ พวกเราไปร้องไห้ในโรงหนังกันเถอะ ตอนนี้มีแต่คนรอดูหนังไทยกันทั้งเมืองแล้ว เอาล่ะก็ประมาณนี้นะครับ ความคิดเห็นของชาวพม่าที่พูดถึงหลานม่าที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ น่าเสียดายนะครับที่ภาพประกอบหรือว่าบรรยากาศภายในโรงหนัง หรือว่าหน้าโรงหนังเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับ ก็เลยแหมต้องบอกว่าขาดอรรถรสไปสักนิดหนึ่งสำหรับคลิปนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ